สวัสดีครับ พบกันวันนี้ 12 ตุลาคม 2564 ทุ่มเศษๆครับยังไม่ถึง 2 ทุ่ม ช่องตองพรพรหมครับนำข่าวมาบอกอสมครับ 15 ตุลาคม 2564 นี้อสมรับ 1,000 บาทครับ เป็นค่าป่วยการ เดือนกันยายน 2564 ครับ 15 ตุลาคมนี้นะครับ รับ 1,000 บาทแล้วยังมีหักชกสสม 1 รายการนะครับสำหรับเดือนนี้ แต่ว่าสำหรับคนที่ค้างเดือนก่อนยังหักไม่ได้ มี 4 รายการนะครับ ใครค้างรายการไหนก็หักเพิ่มรายการนั้น นะครับ ขณะนี้สมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยมีสมาชิกทั้งหมด 869,332 คนนะครับ ถ้าหากว่าเสียชีวิตทายาทจะได้รับ 434,666 บาทนะครับ ซึ่งในเดือน กันยายนที่ผ่านมา 1-30 กันยายน มีสมาชิกเสียชีวิตทั้งสิ้น 514 ราย รายชื่ออสมที่เสียชีวิต 514 รายจะแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ท่านผู้ชมที่เป็นอสมได้กดอ่านดูนะครับ ซึ่ง ทั้งอสม 514 รายนี้ ทายาทจะได้รับเงิน 434,666 บาท ซึ่งเงินเหล่านี้ก็มาจากอสมทั้ง 869,332 คน จะถูกหักคนละ 257 บาทในวันที่ 15 ตุลาคมนี้นะครับ ไปช่วย ซึ่งเมื่อสมาคมหักได้ก็จะโอนให้กับทายาทภายในไม่เกินวันที่ 22 ตุลาคม 64 เฉพาะทายาทที่มีเอกสารครบถ้วนนะครับ การโอนก็โอนเท่าที่หักได้จากสมาชิกก่อน ส่วนที่เหลือก็จะหักจากสมาชิกและโอนให้ทายาทให้ครบภายใน 90 วันนับจากวันโอนครั้งแรกนะครับ รายชื่อ 514 คนไปกดดูลิงก์ที่คอมเมนต์แรกนะครับ ก็สรุปได้ว่า 15 ตุลาคม รับค่าบริการ 1,000 แล้วจะมีหัก 257 บาทนะครับ ใครไม่ค้างนะครับ ใครไม่ค้างเดือนก่อนหัก 257 บาท ส่วนใครค้างเดือนก่อนๆหักมากกว่านั้นครับ 15 ตุลาคมยังมีรายการที่ 2 3 4 5 รายการที่ 2 3 4 5เนี่ยหมายถึงใครค้างรายการไหนหักเพิ่ม มากกว่า 257 บาทนะครับ ซึ่งปกติแล้ว 257 บาทนี้จะโดนหักอยู่แล้วในสมาชิกทุกคนก็คือ 869,332 บาทนะครับอสมท่านใดที่ไม่ได้เป็นสมาชิกชกสอสมก็รับ 1,000 เต็มนะครับ คนที่เป็นสมาชิก 869,332 คนนี้จะถูกหัก 257 บาททุกคน แต่ว่าคนที่ค้างอาจค้างรายการใดการหนึ่งในนี้ ก็จะหักเพิ่มมากกว่า 257 บาทนะครับ เมษาพฤษภามิถุนาค้าง 3 เดือนก็จะหักเพิ่ม 656 บาท ใครค้างพฤษภามิถุนากรกฎาคม 3 เดือน ก็จะถูกหักเพิ่ม 684 บาท ใครค้างมิถุนากรกฎาสิงหาก็จะหักเพิ่ม 692 บาท ใครค้างกรกฎาสิงหากันยา 3 เดือนก็จะหักเพิ่ม 757 บาทคำว่าเพิ่มเนี่ยเพิ่มมากกว่า 257 บาทที่หักอยู่แล้วทุกคนนะครับ คลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ